สาวๆอยากให้แฟนรักแฟนหลงอย่าทำแบบนี้เด็ดขาด ข้อ 1 ขี้หึงจนเกินเหตุ เข้าใจนะคะว่าเวลาที่สาวๆเนี่ยได้ตกหลุมรักใครแล้วก็มีแฟนเนี่ยสาวๆจะแบบว่ารักแฟนมากใช่ไหมคะ การหึงเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่แบบว่าน่ารักนะคะ เพราะทำให้แฟนคุณเนี่ยเขารู้ว่าคุณรักเขา แต่การที่คุณขี้หึงจนเกินเหตุเขาไปไหนเนี่ยคุณต้องตามเช็คตลอดนะคะ บางคนต้องวิดีโอคอลตลอดเวลาว่าตอนนี้อยู่กับใครอะไรที่ไหนอย่างไร คุยกับผู้หญิงอื่นก็ไม่ได้ คุยกับเพื่อนร่วมงานผู้หญิงก็ไม่ได้ หรือแม้กระทั่งคุยกับเพื่อนเก่าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็หึงไปหมด การที่สาวๆเนี่ยหึงจนขึ้นหน้า หึงเกินไป หึงจนแบบเลือดขึ้นหน้านะคะ หนุ่มๆเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณไม่ไว้ใจเขานะคะ และอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยพังลงได้ ดังนั้นเลิกหึงนะคะ หึงแบบเล็กๆน้อยๆ พอดีทำให้แฟนรู้ว่าคุณรักเขา ถ้าคุณทำได้แบบนี้แฟนคุณเนี่ยเขาจะรักจะหลงคุณแน่นอนค่ะ ข้อ 2 บงการเขาในโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครที่จะอยากให้ใครเนี่ยมาบงการชีวิตหรือว่าคอย control คอยควบคุมหรือว่าคอยสั่งการ คุณก็เช่นเดียวกัน คุณก็ไม่ชอบให้ใครเนี่ยมาบงการชีวิตคุณหรือว่าบอกให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แฟนคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ เขาไม่ชอบให้คุณเนี่ยมาบงการชีวิตเขาว่าเธอต้องทำสิ่งนั้นตาม step 1 step 2 step 3 นะ อะไรแบบนี้แรกๆเขาก็อาจจะชอบนะคะ เขาก็อาจจะแบบว่าทำตามที่คุณบงการ แต่พอนานๆเข้าเนี่ยเขาจะรู้สึกเบื่ออึดอัดและไม่เป็นตัวของตัวเอง และค่อยๆ ห่างคุณไปทีละเล็กละน้อย แล้วก็เลิกจากคุณไปในสุด ดังนั้นไม่ต้องบงการใครนะคะ ปล่อยให้เขาได้ทำในตามสิ่งที่เขาชอบ ถ้าเขาเนี่ยมาขอความเห็นคำแนะนำจากคุณเนี่ย คุณค่อยให้คำแนะนำกับเขาด้วยความรักแบบนี้จะดีที่สุดนะคะ จะทำให้แฟนคุณเนี่ยรักหลงคุณมากๆเลยค่ะ ข้อ 3 ทำตัวว่าอยู่เหนือเขาต่อหน้าเพื่อนเขา ผู้ชายจะรู้สึกเสียหน้ามากๆ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะกลัวเพื่อนล้อว่าเอ้ยกลัวแฟนหรือเปล่ามึงกลัวเมียหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วน่ะผู้ชายเนี่ยเขาเนี่ยก็เกรงใจแฟนนะคะ แต่เขาไม่ชอบให้แฟนเนี่ยมาแบบว่า บงการเขาหรือว่ามาทำให้ตัวเองรู้สึกว่าอยู่เหนือกว่าแฟนนั่นเองนะคะ ซึ่งผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นแมนเอามากๆเลย ถ้าคุณทำแบบนี้นะคะ ผู้ชายเนี่ยเขาจะค่อยๆห่างหรือว่าเฟดตัวจากคุณไปอย่างแน่นอน ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องทำตัวเหนือกว่าเขาต่อหน้าเพื่อนเขานะคะ ต่อหน้าเพื่อนเขาเนี่ยคุณควรทำตัวแบบว่า friendly ทำตัวแบบชื่นชมแฟน ทำตัวแบบว่าเข้ากับเพื่อนของเขาได้อะไรแบบนี้ โชว์ความน่ารัก ความจริงใจให้เพื่อนของเขาเห็นเนี่ยแบบนี้แฟนคุณเนี่ยเขาจะชอบมากกว่า แล้วก็แบบรักหลงคุณมากๆเลยนะคะ สาวๆ ถ้าอยากให้แฟนรักแฟนหลงนะคะ อย่าทำในสิ่งที่คุณนุชพูดมาทั้งหมด 3 ข้อ ถ้าใครเผลอทำไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้กลับมาเป็นคนใหม่ที่ ทำให้แฟนรักแฟนหลงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ